สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทวิภาคีโรงแรมทุกคนนะครับ พบกับอาจารย์ชานนท์เชี่ยวชาญอีกครั้งนะครับผมในรายวิชาการจัดการส่วนหน้านะครับ วันนี้ ก็เป็น วิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้พบเจอกัน นะซึ่ง หน้าจอนะครับ อาจารย์ได้ลงเนื้อหาใน Google Classroom ไปแล้วทั้ง 5 เรื่องนะครับ ที่เราจะเรียนด้วยกันเนาะ เอาไปอ่านนะครับ ก่อนที่จะถึงวีคสอบนะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายในเรื่องของเนื้อหาสุดท้ายด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่นะครับจะไปอธิบายหรือเรียนเรื่องเนื้อหาสุดท้ายเนี่ย อาจารย์จะมาทบทวนนะครับเนาะว่าเราเรียนอะไรไปกันแล้วบ้าง นะครับ นักศึกษาสามารถดูตามดูได้นะครับใน Google Classroom นะในเรื่องของ PowerPoint ที่อาจารย์ลงให้ นะครับ เรื่องแรกนะครับเราเรียนกันในเรื่องของ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับแผนก Front Office นะครับ ในส่วนของหน้าที่เนาะแล้วก็ บทบาทของ Front Office นะครับมีหน้าที่อย่างไรนะครับเนาะแล้วก็ความสำคัญของแผนก Front Office นะ มีความสำคัญอย่างไร นะรวมไปถึงแผนกอื่นๆด้วยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเป็นจุดศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสารนะ ตำแหน่งหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะโรงแรมขนาดเล็กนะครับโรงแรมขนาดกลาง แล้วก็โรงแรมขนาดใหญ่ แล้วก็ <coughs> อาจารย์ยังพูดถึงในเรื่องของ อธิบายนะครับแต่ละตำแหน่งหน้าที่ว่าทำหน้าที่อะไรอีกด้วย นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาของวีคแรกที่เราเรียนด้วยกันนะครับอาจารย์จะไปเน้นในส่วนของ ตำแหน่งหน้าที่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับในวิดีโอนั้น ส่วนเรื่องที่2นะคะจะเป็นในเรื่องของ อะไรเอ่ย กระบวนการเข้าพักนะครับก็คือ check in process นั่นเองนะก็จะ พูดถึงการเข้าพักคืออะไรนะครับกระบวนการนี้ก็เป็นการเตรียมในเรื่องของ การเข้าพักให้แขกนั่นเองหรือ registration process เนาะว่ามันมีในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมอย่างไรแล้วก็มีในเรื่องของเอกสารอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนาะ Front Office ต้องทำอะไรบ้าง นะครับรวมไปถึงอธิบายในเรื่องของเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนการเช็คอินนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการให้บริการแขกนะครับเนาะ ด้านของ เอกสารนะครับด้านเก็บกระเป๋า นะก็จะมีในเรื่องของการอธิบายกระเป๋าแต่ละประเภทนะครับเพื่อที่จะให้เห็นความสำคัญนะครับสินค้าของลูกค้านั่นเองนะแล้วก็จะมีงานนะครับเนาะที่ให้เราไปทำบทสนทนาอันนี้คือในเรื่องของวีคที่2นะครับ Week ที่ 3 จะเป็นในเรื่องของ ประเภทนะครับเนาะห้องพัก นะครับ <coughs> ห้องพักมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับเนาะ ห้องพักคู่ห้องพักเดี่ยว อันนี้เป็นความรู้เดิมนะครับ เป็นลักษณะอย่างไรนะ adjoining room นะครับ adjacent room เป็นอย่างไร นะ สถานะห้องพักนะครับก็จะอยู่ในหน่วยนี้ด้วยนะแขกที่พักแล้วเรียกว่าอะไรนะครับห้องที่พักแล้วเรียกว่าอะไรห้องอภินันทนาการเรียกว่าอะไรนะครับห้องที่ไม่พร้อมขายเรียกว่าอะไร นะครับ เปิดสไลด์ไปด้วยก็ได้นะครับ Status room ก็จะเยอะหน่อยแล้วก็จะมี การนะครับเนาะ สอนให้ในเรื่องของการคิดอัตรานะครับการเข้าพักเนาะของเดือนนั้นหรือจำนวนห้องพักในวันนั้นด้วย นะครับ มีการคิด rate ราคาเนาะอัตราค่าเข้าพักนะครับคิดเป็นคนคิด2คนนะครับ อันนี้คือจบไปแล้วนะครับ ในส่วนของ week 3 week 4นะครับอาจารย์จะ ได้พูดถึงในเรื่องของ ประเภทของลูกค้านะครับประเภทของลูกค้า ว่าเป็นลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรมของเราเนี่ยมีกี่ประเภทและอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วก็นอกจากจะโรงแรมจะให้บริการในเรื่องของห้องพักแล้วยังให้บริการเรื่องอะไรอีก นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับในการ ที่ Front Office ควรรู้นะครับ อันนี้เป็นทวนเฉยๆนะ แล้วก็ เรื่องที่5นะครับเนาะที่จะพูดกันวันนี้ นะครับ เห็นสไลด์หรือยังครับ เห็นแล้วเนาะได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงอะไรเสียงเราตอบนะครับไม่ใช่ได้ยินเสียงอย่างอื่นนะ <coughs> การรับคืนห้องพักและการคิดค่าบริการนะครับการรับคืนห้องพักและก็คิดค่าบริการ การรับคืนห้องพักก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะครับที่ อยู่ในส่วนของตำแหน่ง Front Office นะครับนอกจากเราจะ เช็คอินนะครับเนาะการต้อนรับเนาะรวมไปถึงการให้บริการระหว่างที่แขกเนี่ยนะครับอยู่ ในโรงแรมเนาะหรือห้องพักเราก็ต้องให้บริการในเรื่องของพวกนี้ด้วย นะครับการรับคืนห้องพักเนาะก็คือการ check out process นั่นเอง นะการ check out process ก็จะเป็นในเรื่องของการ คืนห้องพักหรือการ check out นะครับ หรือ departure นั่นเองนะครับเนาะใช้คำนี้ก็ได้นะ <coughs> เป็นวงจรนะครับการทำงานของหน้าที่ของ front อีกอย่างนะครับก็มักจะทำวันที่สิ้นสุดที่ลูกค้าเนี่ยนะครับเนาะพักอยู่กับเรานะซึ่งเรียกว่าการ check out time นั่นเองนะการคืนห้องพักก็ไม่ สำคัญนะครับเนาะไม่น้อยกว่าการเช็คอินหรือว่าการให้บริการกับแขกที่อยู่ บริเวณ โรงแรมหรือขณะที่อยู่ในโรงแรมนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ก่อนที่แขกจะออกจากโรงแรมนะครับซึ่งเราก็ต้องสร้างความประทับใจเช่นกันนะครับตั้งแต่วันแรกเราสร้างความประทับใจแล้วนะระหว่างที่ลูกค้า อยู่กับเราก็สร้างความประทับใจด้วยและก็จนถึงวันสุดท้ายนะครับก็ต้อง มีการสร้างความประทับใจด้วยให้กับลูกค้านะครับอาจจะต้องมีการถามเนาะในเรื่องของระหว่างที่พักอยู่กับเราเป็นไงบ้างนะครับสะดวกสบายไหมนะแล้วก็ มีความรู้สึกอย่างไรมีความประทับใจอย่างไร นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่นะครับของ front นั่นเองนะ จะมีขั้นตอนนะครับในการดำเนินการนะครับก่อนที่ลูกค้านะจะออกจากโรงแรมเนาะหรือ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนนะครับก่อนจะถึงกระบวนการ check out เนาะอันนี้คือเป็นการ prepare นะครับเนาะเป็นการเตรียมเฉยๆว่าเอ๊ะ ก่อนที่จะ check out จริงๆนะครับต้องเตรียมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับก็ต้องเตรียมในเรื่องของ prepare departure list นะก็คือรายชื่อนะครับเนาะ ลูกค้าหรือห้องที่จะออกวันนี้นั่นเอง นะ หลังจากที่เตรียมแล้วก็จะมีในเรื่องของ reconfirm การ check out นะครับในเรื่องของ ห้องวันเวลานะครับว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ check out วันนี้ใช่ไหมนะครับจะอยู่ต่อหรือเปล่า นะก็จะมีการหาในเรื่องของข้อมูลนะครับ guest folio เนาะเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่า ใน voucher หรือเอกสารของลูกค้าเนี่ยนะครับ Check out วันนี้ไหมแล้วก็สอดแทรกนะครับเนาะหรือทำการปริ้นออกมานะครับหรือเตรียมเอกสารของลูกค้าไว้นะรวมไปถึงในเรื่องของในส่วนของ folio ก็จะมีในเรื่องของใบเสร็จต่างๆใบสำคัญจ่ายต่างๆที่ลูกค้าเนี่ยต้องชำระก่อนที่ลูกค้าจะ Check out นะครับมีในเรื่องของการฝากเอกสารทางไปรษณียภัณฑ์ไหมนะครับเนาะ parcel control parcel post นะครับเนาะ เอกสารอะไรไหมที่มีการส่งถึงให้ลูกค้าแล้วก็ต้องมีการเช็ค นะครับแล้วก็จะมี luggage pass นะครับ ก็จะทำงานควบคู่ไปกับ พนักงาน doorman หรือพนักงานยกกระเป๋า นะครับเนาะพนักงานยกกระเป๋าเนาะหรือว่า porter ก็ได้ นะถ้าห้องไหนที่มีการ <coughs> Check out จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราจะถึงบริการ luggage pass พวกนี้ นะก็ให้สามารถ พนักงาน porter หรือพนักงานยกกระเป๋าเนี่ยนะครับ bellboy ก็ได้ นะ อำนวยความสะดวก ในส่วนของ การเก็บลูกค้าการเก็บกระเป๋าของลูกค้า นะครับเนาะลูกค้าจะไปไหนต่อหรือจะมีในเรื่องของการบริการ deposit กระเป๋าไว้ก่อน นะครับก็สามารถทำได้ นะ จากนั้นก็จะเป็นการ คืนกุญแจนะครับถ้าลูกค้ามีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็จะเป็นการกล่าวลานะอันนี้คือก่อนที่จะ ดำเนินการนะครับเนาะก่อนที่จะดำเนินการ Check out นะว่ามีอะไรบ้างนะต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของ การคืนห้องพักนะครับเนาะก็คือวันที่ Check out นั่นแหละนะครับว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเนาะอันแรกเลยคือการกล่าวต้อนรับนะสวัสดีครับเงี้ยนะครับ มีเรื่องอะไรจะติดต่อสอบถามไหมครับ ลูกค้าอาจจะตอบว่า Check out นะครับพร้อมกับถือกุญแจมาส่งเราก็จะเป็น ขั้นตอนต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ อันนั้นจะเป็นขั้นตอนก่อน ก็จะมีในเรื่องของการกล่าวต้อนรับแขกนะครับเนาะ <coughs> เป็นการถามนะครับเนาะเพื่อความมั่นใจว่าอาจจะต้องหยุดพักหรือไม่เข้าพักกับเราแล้วใช่ไหมนะครับอาจจะเสนอในเรื่องของ โปรโมชั่นนะครับเนาะหรือ ถามลูกค้าจะอยู่ต่ออีกไหม นะครับเผื่อลูกค้ายังไม่มีที่พักที่อื่นหรือต้องการแบบเที่ยวต่อนะครับเสนอโปรโมชั่นขั้นตอนนี้ก็ได้ นะ จากนั้นนะครับก็มีการตรวจสอบในเรื่องของการคืนห้องพักนะครับให้กับแขกนะ ในเรื่องของบัญชีนะครับเนาะตรวจสอบไปยังแผนกแม่บ้าน นะครับในเรื่องของการเช็คห้องนะครับเช็คห้องว่าห้องเป็นลักษณะอย่างไร ลืมสิ่งของไหมมีอะไรชำรุดเสียหายไหมนะครับหรือลูกค้าใช้บริการ service อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าในห้องพักนะครับ ในการคืนห้องพักเนาะก็จะ standard time check out ที่เที่ยงตรงนะครับเนาะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการอยู่ต่อนะครับเราต้องดูเรื่องของ ห้องพักว่างหรือเปล่านะครับแล้วก็จำนวนแขกวันนั้นเนี่ยเยอะไหมนะครับถ้าเป็นไปได้ 1-2 ชั่วโมงถ้าลูกค้าแบบขอ late check out ก็อารุ่มอร่วยให้ไปแต่ว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมีแขกเข้าพักแบบเยอะมากๆนะครับเนาะห้องพักเต็มแล้วลูกค้าเนี่ยรอเช็คอินนะครับก็บอกกับลูกค้าไปตามตรง แต่มันมีอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ลูกค้าเนี่ยต้องการใช้ห้องต่อประมาณอีก 5-6 ชั่วโมงเราก็คิดเป็น day use ไป นะครับเนาะครึ่งราคาของคืนนั้นหรือของวันนั้นนะครับ การแสดงตรวจสอบค่าใช้จ่ายก็คือเอาบิลนะครับให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าเนี่ยใช้จ่ายไปตามนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็ให้ลูกค้าเนี่ยชำระเงิน นะครับเนาะยืนยันบัญชีการเข้าพัก นะให้กับลูกค้าก็คือเหมือนเป็นการแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยได้ทำการ check out เรียบร้อยแล้วรับการชำระเงินนะครับจากนั้นเราต้องปรับในเรื่องของสถานะห้องพักครับนะทั้งในระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อเนื่องกับระบบการขายหรือการสำรองห้องพักนั่นเองนะเพราะว่าฝ่ายสำรองห้องพักเนี่ยต้องเปิดปิดการขายในวันนั้นหรือว่าเปิดปิดการขายออนไลน์ นะเพื่อที่จะได้ตรงกัน นะครับจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการบันทึกประวัติข้อมูลของผู้เข้าพักนะครับเผื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาพักกับเราอีกเราก็จะใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับในการ เหมือนเป็นการเก็บไว้แล้วก็ใช้ในครั้งหน้า นะครับ แล้วก็มีการแจ้งแผนกนะครับเนาะส่วนที่เกี่ยวข้องนะให้แผนกได้ทราบนะครับว่า เป็นแบบ VND แล้วนะเงี้ยห้องพักว่างแล้วก็รอทำแม่บ้านทำความสะอาด นะครับแล้วก็ถ้าว่างถึงจะขึ้นว่าVacant นะครับแปลว่าว่างแล้วเราสามารถขายห้องได้ทั้งในส่วนของ Walk in นะครับเนาะโทรจองหรือว่าออนไลน์นั่นเอง การดำเนินการหลังจากที่ แขกนะครับออกจากโรงแรมแล้วเนาะการให้บริการหลังการ Check out แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้แบบฟอร์ม departure นะครับ notification นะครับก็คือ เป็นการบันทึกแบบฟอร์ม นะครับว่าลูกค้าห้องนี้นะครับได้ทำการ check out ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีเอกสารอะไรบ้างที่ลูกค้าเนี่ยนะครับเนาะ ที่เราต้องเก็บนะครับของลูกค้า จากนั้นก็ไปใช้ในเรื่องของ guest history visitor นะครับก็เหมือนเอกสารเมื่อกี้ก็คือเป็นการ record นะครับข้อมูลลูกค้าที่ check out ไปแล้ว จากนั้นมีการทำรายงานสถิตินะครับ Daily Room Report ก็คือการใช้ห้อง ประจำวันนะครับเนาะ Housekeeper Report นะแล้วก็ Room Record นะครับอันนี้จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้อง นะ การบัญชีส่วนหน้าและการคาดการณ์นะครับของโรงแรม นะก็จะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องในด้านบัญชี แล้วก็มีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะพนักงานส่วนหน้านะครับที่ทำการ เช็คเอาท์แขกนะครับผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำเนาะ night audit ก็จะเป็นคนคอยเช็คนะครับห้องที่ จะเช็คเอาท์ในวันรุ่งขึ้นนะครับมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นะเป็นการตรวจสอบบัญชีนะครับ แล้วก็พนักงานบัญชีโรงแรมนะครับ ก็จะประสานงานด้วยกัน 3 ฝ่าย นะ บัญชีของโรงแรมนะครับเนาะมีอยู่ 2 หลักใหญ่ๆนะครับ2ก้อนใหญ่ๆด้วยกัน นะก็จะมีในเรื่องของเดบิตแล้วก็ เครดิตนะครับ ในส่วนของเดบิตเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแสดง ค่าใช้จ่ายนะครับที่ผู้เข้าพักหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยใช้บริการไปแล้ว นะแต่ยังไม่ได้ชำระเงิน นะสำหรับค่าบริการนั้นถือว่าผู้เข้าพักหรือว่าบุคคลเนี่ยมีพันธะหรือหนี้สินกับทางโรงแรม นะรายการ นะครับค่าบริการต่างๆ เช่นค่าห้องพัก ค่าบริการนะครับค่าซักรีดหรือว่าค่าโทรศัพท์เป็นต้น นะในส่วนของเครดิตบ้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของรายการนะครับต่างๆที่ผู้เข้าพักนะครับ ทั่วไปได้ชำระเงินบางส่วนเนาะหรือว่าทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะครับให้กับโรงแรมอาจจะมัดจำด้วยจำนวนเต็มมาแล้ว นะครับถือว่าโรงแรมเนี่ยมีพันธะเป็นลูกหนี้นะครับเนาะแก่ผู้ที่เข้าพักหรือบุคคลรายต่างๆได้แก่เงินที่มัดจำเข้าห้องพักนะครับหรือเงินประกัน นะครับอันนี้เป็นต้นเนาะแยกเป็น2ก้อน ในส่วนของบัญชีนะครับก็จะประกอบด้วยบัญชีผู้เข้าพัก ขอโทษทีเข้าพักนะครับก็จะเป็นบัญชีในเรื่องของการจัดทำขึ้นนะครับเพื่อที่ผู้เข้าพักเนี่ยได้ ใช้เพื่อบันทึกนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะแล้วก็บัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีส่วนตัวเรียกว่า Master Folio นะครับหรือว่า Owner Folio นะครับเป็นบัญชีที่ใช้สำหรับผู้เข้าพักแบบกลุ่มหรือเป็นองค์กร นะก็ยังแยกเป็นอีก2บัญชีนะครับเนาะถ้าผู้เข้าพักในองค์กรเนี่ยต้องการเป็นบัญชีหลักหรือว่าเป็นบัญชีส่วนตัวก็ได้ นะส่วนบัญชีกลางนะครับก็จะเป็น House Account นะครับหรือว่า Hotel Ledger Account นะครับก็จะเป็นในเรื่องของผู้เข้าพักที่มีบัญชีหลักและก็บัญชีส่วนตัวนั่นเอง นะหรือบุคคลที่ เป็นภายนอกองค์กรนะครับ มีเรื่องของผู้เข้าพักที่หลีกเลี่ยงการคืนห้องพักนะครับเนาะ walk out guest นะครับก็คือ ออกจากโรงแรมโดยไม่บอกไม่กล่าว ทางนี้อาจจะมีในเรื่องของการไม่ชำระเงินค่าห้องพักด้วยก็ได้ นะอันนี้ต้องดูดีๆนะครับเนาะเวลา ลูกค้า จะออกไปโดยไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยนะครับต้องมีการตรวจเช็ค นะ แต่ว่าปัจจุบันนี่คือจะโดนบัญชีนะการขึ้นบัญชีดำเนาะหรือ black account เองนะครับถ้าไปพักที่ไหนก็จะปรากฏอยู่ในระบบการจองเลย นะ ผู้ที่เข้าพักก็จะชำระค่าห้องพักนะครับแต่ไม่เข้าพักอันนี้จะอยู่ในส่วนของบัญชีกลางนะครับที่จะปรากฏ นะ4ตัวนี้ นะ แล้วก็จะมีบัญชีของพนักงานนะครับเนาะ employee folio นะครับ รายการสำคัญนะครับเนาะระหว่างเครดิตกับเดบิตนะครับเดบิตเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าเป็นค่าอะไรนะครับเนาะก็คือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ย ยังไม่ได้จ่ายนะในส่วนของเครดิตก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยชำระเงินมาแล้วนะครับหรือว่าค้างเป็นบางส่วนก็ได้ นะแล้วก็โรงแรมเนี่ยอยู่ตกอยู่ภายใต้เป็นแบบ ลูกหนี้เนาะกับลูกค้า เราจะเห็นเป็นค่าห้องพักใช่ไหมครับด้านเดบิตนะ เป็นค่าภาษีค่าบริการค่าอาหารค่าซักรีดค่าโทรศัพท์ นะในส่วนของเครดิตก็จะเป็นเงินมัดจำนะครับเนาะเงินมัดจำบางส่วนที่จ่ายมาแล้วล่วงหน้านะครับเนาะการชำระเงินนะครับเมื่อแขกคืนห้องพัก จบแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของ การคืนห้องพักแล้วก็บัญชีสำคัญ นะครับในส่วนของเนื้อหาสุดท้ายวันนี้ นะก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม นะมีเพียงเท่านี้เป็นเนื้อหาแบบ ปิดท้ายเนาะผ่อนคลาย นะครับก็จะมี classwork เช่นเคยนะครับในเรื่องของการ check out เนาะแล้วก็มีเรื่องของ ถ้าเราเป็นพนักงานส่วนหน้านะครับจะสร้างความประทับใจ นะ last impression อย่างไร แล้วก็จะมีในเรื่องของ การนำความรู้ของแผนก FO เนี่ยไปใช้อย่างไรนั่นเองนะคิดว่าไม่ยากนะครับผม โอเคครับผมในครั้งหน้าจะเป็นในเรื่องของการสอบแล้วนะครับให้เราไปทบทวนเนื้อหาทั้ง5เรื่องด้วยนะครับเนาะเนื้อหาทั้ง5เรื่องด้วยนะถ้ามีอะไรก็สอบถามมาได้นะทางกลุ่มหรือทางส่วนตัวก็ได้นะอย่าลืมทำงานด้วยนะครับผมนะสู้ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทำงานอยู่นะหรือ คนที่แบบรู้สึกเหน็ดเหนื่อย นะอีกนิดเดียวนะครับก็จะฝึกจบละ นะอาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการสอบครับผมสวัสดีครับ